ค่ะพวกเรามาจากโรงเรียนพอกพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะสำหรับโรงเรียนของเรานะคะ จะเป็นโรงเรียนสถานศึกษาต้นแบบพอเพียงค่ะ ในบริเวณนั้นนะคะ ใน โรงเรียนของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มีนิทรรศการมานำเสนอเหมือนกันค่ะ จะเป็นการปลูกข้าวต้นเดียวค่ะ ซึ่งการปลูกข้าวต้นเดียวนะคะ คือจะเป็นการประหยัดเมล็ดพันธุ์แล้วก็ ช่วยได้ผลผลิตดีค่ะ โรงเรียนของเรานะคะจะมีทั้งหมด สิบห้า ฐานการเรียนรู้ แล้วก็ คือครูและนักเรียนนะคะจะช่วยกันทำ เศรษฐกิจพอเพียง ก็คือจะบูรณาการเข้ากับ แปด กลุ่มสาระ
ครับอย่างผมก็ จะอยู่ในกลุ่มสาระของ หน้าบ้านสวยรวยพืชผักนะครับครับบางคนอาจสงสัยว่าหน้าบ้านสวยรวยพืชผักนี่เป็นยังไง ครับหน้าบ้านสวยรวยพืชผักก็คือ โดยทั่วไปแล้วบ้านส่วนมากจะปลูกดอกไม้ไว้หน้าบ้านใช่ไหมครับคือจะคือหน้าบ้านจะสวยด้วยดอกไม้แต่ว่าของเราไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือดอกไม้ก็มีบ้างแต่ก็ไม่เยอะขนาดนั้นคือเราจะปลูกด้วย พืชผักสวนครัวไว้รอบๆรั้วรั้วของโรงเรียนทั้งในทั้งในรั้วแล้วก็ในโรงเรียนด้วยซึ่ง มันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้เป็นประจำนะครับคือพืชพืชผักสวนครัวนี้ คือ บางบางบ้านคือจะ คือเล็กๆน้อยๆก็ต้องซื้ออย่างอะไรก็ต้องซื้อก็ต้องซื้อแต่ว่าของเราไม่ใช่อย่างนั้น เรามีกินมีใช้ในรั้วในบ้านของเราเองซึ่งเราทำที่โรงเรียนนี้ไม่ใช่ว่าเราทำเฉพาะที่โรงเรียนเราขยายไปยังโรงเรียนเครือข่ายคือโรงเรียนบ้านพ่อโรงเรียนเครือข่ายของเราแล้วก็เราได้ นักเรียนแต่ละคนได้นำไปใช้ที่บ้านคือบอกคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองได้ปฏิบัติซึ่งก็ได้ผลตอบรับเป็นอย่างดีครับ
ค่ะต่อไปเป็นศูนย์การเรียนรู้ข้าวต้นเดี่ยวนะคะ การปลูกข้าวต้นเดี่ยวนี้บางคนก็สงสัยว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าข้าวต้นเดี่ยว ที่เรียกว่าข้าวต้นเดี่ยวก็คือเราจะปลูกข้าวแบบเป็นต้นเดี่ยวๆค่ะ คือจะปลูกคล้ายๆกับการดำนาแต่ ที่แตกต่างกันก็คือวิธีการดูแลรักษาแล้วก็การปลูก ข้าวต้นเดี่ยวนี้เราจะเพาะกล้าค่ะ แล้วก็เอาลงมาปลูกในดิน ซึ่งดินนี้เราก็จะมีร่องระบายน้ำไว้ ส่วนวิธีดูแลรักษานั้นก็จะแตกต่างก็คือข้าวทั่วไปก็จะให้มีน้ำขัง แต่ว่าข้าวต้นเดี่ยวนี้เราจะไม่ให้น้ำขัง เนื่องจากว่าถ้าน้ำขังนานๆแล้วข้าวจะได้รับออกซิเจนไม่เต็มที่ แล้วก็ก่อให้เกิดก๊าซมีเทนได้ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน ถ้าเราได้รับการระบายน้ำบ้างต้นข้าวก็จะได้รับออกซิเจนเต็มที่ ได้ช่วยลดโลกร้อน แล้วก็กำจัดศัตรูพืชพวกหอยเชอรี่นี้ก็จะไปตามน้ำด้วยค่ะ แล้วปุ๋ยที่เราใช้เราก็ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ เปลืองเงินแล้วก็ทำให้ดินนี้เสียด้วย เราก็จะเอาปุ๋ยหมักชีวภาพที่โรงเรียนเราทำเองจากศูนย์การเรียนรู้ทั้งหมด สิบห้า ศูนย์ ซึ่งปุ๋ยหมักชีวภาพก็เป็นหนึ่งในนั้น เราก็เอา ปุ๋ยจากศูนย์การเรียนรู้ปุ๋ยหมักชีวภาพนี้มาใช้กับข้าวต้นเดี่ยว สำหรับประโยชน์ของข้าวต้นเดี่ยวนะคะ ก็ประหยัดเมล็ดพันธุ์ค่ะ เพราะว่าการทำนาทั่วไปนี้ใช้การหว่านนะคะ การหว่านก็ใช้เมล็ดพันธุ์เยอะ แต่ว่าข้าวต้นเดี่ยวเราเนี่ยพอเอากล้าก็จะใช้เมล็ดพันธุ์น้อย ทำให้ข้าวแตกกอได้เยอะค่ะ
ค่ะสำหรับศูนย์การเรียนรู้พืชสมุนไพรนะคะ ก็ นักเรียนทุกคนก็จะช่วยกันปลูกพืชสมุนไพรและพืชสมุนไพรที่เราปลูกเนี่ยก็จะนำไปใช้ใน ในการ ประโยชน์ต่างๆ คือจะใช้สมุนไพรให้เกิดประโยชน์นะคะ ก็คืออย่างเช่นการทำ สมุนไพรไล่แมลงค่ะ อย่าง วันวิทยาศาสตร์ที่ผ่านมาสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ก็ เพื่อนๆก็จะนำโครงงานต่างๆค่ะ ก็จะนำไปไปนำนำเสนอใน กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์นะคะ
ค่ะบางคนก็สงสัยว่าแต่ละศูนย์นี้มันพอเพียงยังไงก็อย่างเช่นการปลูกข้าวต้นเดี่ยวนะคะ ความพอประมาณแล้วก็พอประมาณทั้งงบประมาณที่เราใช้แรงงานนักเรียนเรามีพอ พื้นที่ทั้งหมดของเรามีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไร่พื้นที่นาก็เยอะพอสมควรเราคิดว่าเราน่าจะใช้พื้นที่นี้ให้พอแล้วก็นี่ก็อยู่ในความพอประมาณแล้วมีเหตุมีผล การที่ปลูกข้าวต้นเดี่ยวนี้เนื่องจากว่าภาคอีสานเราน้ำก็ไม่เยอะนะคะ ซึ่งการปลูกข้าวต้นเดี่ยวนี้สามารถลดการใช้น้ำได้ครึ่งหนึ่งเมื่อเทียบกับการทำนาแบบปกติ นี่เราก็มีเหตุผลแล้วที่จะได้คิด ขึ้นมาว่าเราจะสร้างโครงงานเกี่ยวกับการปลูกข้าวต้นเดี่ยว มีภูมิคุ้มกันก็คือ เรามีการตรวจสอบ มีการวางแผนที่ดี เพื่อไม่ให้มีเพื่อที่จะสามารถ รับกับผลกระทบต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้ในระหว่างการทำงาน ส่วนเงื่อนไขความรู้นั้นก็คือเราก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับการทำนาบางคนบอกว่าทำนาต้องใช้ความรู้ด้วยเหรอ ก็ต้องใช้เหมือนกันค่ะ การทำนานี้ไม่ใช่ว่าใช้แต่แรงอย่างเดียวก็ต้องใช้ความรู้เช่นกัน แล้วมีคุณธรรมก็คือ อย่างเช่นผลผลิตที่เราได้มาใช่ไหมคะ เราก็ ทานกันเองในโรงเรียน แล้วก็อาจจะจำหน่ายบ้างหรือไม่ก็แบ่งปันกัน มีการลงแขกเกี่ยวข้าวอย่างนี้ค่ะ ช่วงเกี่ยวข้าวก็เป็นการแสดงถึงวัฒนธรรม แสดงถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ก็จะมีชาวบ้านเอาข้าวมาให้ค่ะ เป็นอาหารกลางวันอย่างนี้ก็บอกถึงคุณธรรมแล้ว
สำหรับขอย้อนมาณบ้านสวยรวยพืชผักอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าถามถึงความพอเพียงครับ พอเพียงแน่นอนครับพอเพียงอย่างไร เราใช้สิ่งที่เรามีอยู่ในรั้วของโรงเรียนในรั้วของบ้าน ก็คือพืชผักสวนครัวนั่นเองซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ ต้องทานเป็นประจำ ครับ คือทำให้เราครับมีจิตสำนึกในการที่ในรู้จักคำว่าประหยัดประหยัดในสิ่งที่เรามีไม่ใช่ว่าอยากอะไรเราก็ซื้ออยากอะไรเราก็ซื้อซึ่งนั้นนั่นมันไม่ใช่ครับเพราะว่าเราต้องรู้รู้จักคำว่าประหยัดซึ่ง ก็อาจจะเชื่อมเชื่อมโยงมาหาคำว่าพอเพียงดังที่เอ่อ เราน้อมนำของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงมาใช้ครับซึ่งในกิจกรรมหลายๆอย่างที่เราที่ทางโรงเรียนเราได้ทำจัดทำขึ้น ล้วนแต่เป็น นำความพอเพียงของพ่อหลวงเข้ามาบูรณาการ ทางนั้นครับ
ขออนุญาตอ่านตัวอย่างศูนย์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง การปลูกข้าวต้นเดียว สอง แหล่งเรียนรู้คู่บ้าน สาม แก้วมังกร สี่ ปุ๋ยหมักชีวภาพ ห้า เกษตรพอดีมีพอกิน หก การเลี้ยงสัตว์ เจ็ด ผักปลอดสารพิษ แปด อิ่มบุญอุ่นรัก เก้า พืชสมุนไพร สิบ วัฒนธรรมชาวกุย สิบเอ็ด สวนวรรณคดี สิบสอง หน้าบ้านสวยรวยพืชผัก สิบสาม ป่าสัก สิบสี่ ธนาคารโรงเรียน และสิบห้า นาป่าค่ะ มีอะไรสงสัยสอบถามได้เลยค่ะ
สำหรับโครงการข้าวต้นเดี่ยวนะคะ ก็ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ส่วนใหญ่อาชีพหลักก็คือการทำนา แล้ว เกษตรกรนะคะ แต่ละคนก็ประสบกับปัญหาที่ว่าลงทุนเยอะแต่ได้ผลกำไรน้อย แล้วนักเรียนเองก็อยากให้ผู้ปกครองของตัวเองมี เรียกว่าไงได้รายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ ปรึกษากับคุณครู คุณครูเขาก็ได้ช่วยหาวิธี แล้วก็ร่วมๆกันกับนักเรียน แล้วก็ได้คิดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ